เหลือ2-1
ยกห้าผมไม่รับ ไม่แพ้หรอก
สวัสดีครับโอ้โหหยกคีรีวันนี้ไปปลายยกมีเสียวเหมือนกันนะ
เดี๋ยว
ช่วงต้นๆเป็นยังไงบ้าง
ต้นยกไหนครับ
ต้นยกสามเนี่ยสามยกแรก
อ๋อ ไอ้สามสี่ยกก็มั่นใจหน่อยได้ลูกสองแล้วครับได้ทำแพ้ไป
มาได้สอบจังหวะนั้นยกที่สี่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้จังหวะนั้นมั่นใจยัง
ก็มั่นใจแล้วครับ
ผู้ชกเป็นยังไงบ้างมังกร
ก็มาแข็งแรงครับ
หนักแรงนะ
ครับแข็งแรง
โดนหมัดเป็นไงมีมึนไหม
มันไม่ค่อยมือเท่าไหร่แต่โดนท้องหน่อยครับ
โดนท้อง เป็นไงบ้าง
ก็
จักรจี้
<laughs> อยู่ ไม่ก็หนักงั้นแต่อยู่ได้ครับ
โดยรวมพอใจไหมเกมออกมาอย่างนี้
ก็พอใจนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ไปปรับปรุงใหม่ครับ
ครับ
<laughs> สไตล์ครับไปตอนเช้ามาลดเยอะครับลด2 ปอนด์ครับ
มีจุดไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ก็จังหวะการยกหนึ่งยกสองครับ ก็รับอาวุธอย่างเดียวครับแล้วก็ยกห้าครับประมาณนี้ครับ
แล้วถอยมากไปไหม
ก็ยกสามยกสี่ก็เดินอยู่
อ๋อเดินยก3 4 1 1 2กับ5ถอย
ครับ
เมื่อเช้าเห็นบอกลดเยอะนี่ลดไปเท่าไหร่
2 ปอนด์ครับ
2 ปอนด์เหนื่อยไหม
เนี่ยครับต่อยกลางวันครับต่อยเย็นๆได้
แล้ว ฟื้นไหมตอนนี้ถามก่อน
ก็ ไม่ค่อยฟื้นเต็มร้อยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
70ครับ
70% ถ้าเต็มร้อยนี่น่าจะถึงน็อกเลยไหม
ครับผม
ถึงตอนนี้
ไม่น่าถึงครับ
มีในใจไหมว่าอยากเจอใครมีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์ให้จัดให้เจอใครก็เจอ
ถ้าพิกัดไหนที่เราคิดว่าเราชกได้ดีที่สุด
ก็18 19เลยนะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหม18เนี่ยก็สามารถที่จะชิงได้
ก็ชิงไปแล้วครับแพ้วันชัยน้อยครับแล้วก็ต้องกลับมาทำฟอร์มใหม่ครับแล้วก็ค่อยไปชิงอีกรอบครับ
ตอนนี้กี่ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร
ก็สะดุดแพ้วันชัยน้อย11ไฟครับ
11 ไฟต์แพ้ไฟต์เดียว
แพ้ไฟเดียว
ตั้งเป้าไปเจอกับวันชัยน้อยอีกรอบนึงไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเอาโปรโมเตอร์ว่าเหมาะสมก็ต่อยครับ
อาชีพวันนี้มีประมาณเท่าไหร่
ยังไม่รู้ครับต้องก็ดูครับ
มีแน่นอนนะ
ครับผม
วันนี้โดยรวม สุดท้ายนี้ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ก็ขอบคุณ FC ครับพี่เอ็นและ FC หยกคีรีครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จครับ อาจจะไม่ดีก็แต่ก็ผ่านไปได้ครับ
แสดงความยินดีนะครับ